ไฟเลี้ยวก้านกระจกแบบไฟวิ่งนะครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับผมตัวนี้นอกจากความสวยงามที่ลูกค้าจะได้นะครับผมและยังได้ความปลอดภัยนะฮะให้กับตัวรถด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวไฟใหม่นะครับมีความสว่างมากกว่าไฟเดิมเยอะมากๆเลยนะครับผมตัวนี้จะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนและก็ยังเป็นไฟเลี้ยวแบบไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential แบบนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเทียบกับไฟเดิมนะครับและนี่เป็นไฟเดิมนะครับที่มาจากโรงงานนะครับผมตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ จะสังเกตว่าไฟนะฮะจะมีความสว่างน้อยกว่าตัวไฟของเรานะครับผม และก็ยังเป็น ไฟกระพริบธรรมดานะฮะตัวนี้นะครับผม เป็นแบบ fiber optic นะฮะตัวนี้เขาจะนำแสงจากหลอด LED นั่นเองนะครับผมเวลาที่โดนแสงกลางวันนะฮะจะสู้แสงไม่ค่อยได้นะครับผมแล้วก็เวลาที่มีรถ มอไซค์รถอะไรสวนเข้ามาเวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะมองไม่เห็นไฟเลี้ยวของเรานะฮะอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับผมแนะนำนะฮะเป็นไฟตัวใหม่ของเรานะครับจะได้ทั้งความชัดเจนและความสวยงามแบบนี้นะฮะและรุ่นนี้นะฮะก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light กลางวันนะครับจะได้ไฟแบบนี้นะฮะกลางคืนด้วยนะครับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมและก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะจากสีขาวแบบนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับผมก็จะวิ่งตามจังหวะเลี้ยวของรถนั่นเองนะครับผม ไฟตัวนี้จะวิ่งออกตามทิศทางการเลี้ยวของรถนะครับจะไม่ได้วิ่งเข้าตัวรถแบบนี้นะฮะผมอันนี้ถือว่าผิดนะครับนะฮะอันนี้รุ่นนี้นะครับมาตรฐานของเรานะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งตามลูกศรที่ทิศทางการเลี้ยวของรถนั่นเองนะครับผมท่านใดอยากติดตั้งนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งได้ใน Fortuner นะครับ Revo นะฮะและ Corolla Cross นะครับผมรวมถึง Innova Crysta นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับหรือที่ Line แอดนะครับ @LKAUTO นะครับผมไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ LK ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ